สวัสดีครับอยู่กับหรั่ง Grader Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็จะวิ่งไป clearing ถนนดินครับนี่ ถนนดิน เราก็จะผ่าน สระโบราณครับที่มี ทีมงานมาขุดลอก ได้ข่าวว่า รถ ดำรถ10 ล้อ หนีออกไปหมดแล้วจริงหรือไม่เราก็มาดูครับนี่ เอา TC 200รุ่น 8ครับ แล้วก็นี่ เป็นไร เสียหรือเปล่า นี่ครับงานขุดลอกสระโบราณเขาถึงไหนแล้วครับนี่ โอ้มีมาร์คทีด้วย โอ้ซานี่ก็มี โอ้ไม่ได้มาเป็นเดือนนี่ สระลูกนี้ถมเต็มแล้วครับนี่ ถมเต็มแล้ว สระวัดเขาถมเต็มแล้วครับนี่ ไม่ได้มาเป็นเดือนครับ เราไม่มีเวลามา นี่เรามีโอกาสขับรถเกรดผ่านมาเราก็ รีวิวให้ดู ขึ้นบ่อโหด โอ้รถดำคันนั้นหล่อแท้ ครับ อัปเดต หน้างาน ขุดลอกสระโบราณ โอ้อันนี้ ลูกพ่วง เสียคมตัวนี่ เสียคมก็ไม่ใช่ใคร พี่น้องเราเอง ดูครับหนู ขุดลอกสระโบราณ หนองคันนา ไหนว่า10 ล้อหนีหมด ยังอยู่ครับยังอยู่ยังไม่หนี มีซันนี่ด้วย ชิมิโตโม ไปเราก็นู่นแหละ ไป เคลียร์ลิงถนนดินของเรา ถนนดิน2 กิโล สูง 1.50 เมตรนี่เราก็จะไปนู่นแหละครับ นี่ครับ สระโบราณหนองคันนานี่ เอาไม่ได้จอดคันนี้ โอ้ยากขึ้นแล้วครับนี่ โอ้เขามีทางขึ้นทางนี้ด้วย นี่ครับทำทางขึ้นทางนี้ด้วยครับ โอ้เจ้าตาหวานนี่ไม่มีคนขับพ่อนี่ ไม่ไปวิ่งงานกับเขานี่ โอ้รถอะไรตัวนี่ <laughs> สงสัยเป็นรถอะไรครับ ยางหายไปเส้นหนึ่ง โรเบิร์ตสั้น6 ล้อโรเบิร์ต นี่ครับ โรเบิร์ตสั้น6 ล้อครับนี่ เอา หรั่งเกรเดอร์ก็นู่นแหละ เข้าป่าอีกแล้วทริปนี้ เอาไว้ไปเจอกันที่นู่นแหละครับ หน้างานหรั่งเกรเดอร์นู่นแหละ ก็มาถึงหน้างานของเราแล้วครับนี่ เลยเข้าป่าอีกแล้วครับ งานถนนดินตรงนี้ เมื่อกี้ก็วิ่งผ่าน ชุดทีมงานขุดลอกสระโบราณมาครับ ก็ได้แอบ รีวิวนิดหน่อย ก็ ตรงคันสระที่หรั่งเกรเดอร์วิ่งผ่านมาเราก็ได้ถนนลาดยางครับตรงนั้น แต่เรายังไม่ได้ลงมือทำ เพราะว่างานเรายังเยอะอยู่ <laughs> เอาถนนดินก่อนครับนี่ เข้าป่าอีกแล้ววันนี้ เขตชายแดน ปราสาทตาเมือน ไร่อ้อย ไร่มัน นี่ สวนยาง เคลียร์ลิงก่อนอันดับแรก ปาดหญ้าออกก่อนครับ เอา ทาง Grader ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ